เรายังขยายนะครับช่อง RSU Plus ครับ
ให้สามารถร่วมกันพัฒนาและยกระดับสุขภาวะ รายได้ สิ่งแวดล้อม และสังคม เพื่อก้าวสู่พื้นที่สุขภาวะที่ยั่งยืนร่วมกัน
วันนี้ก็เป็นโครงการที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ชุมชนของเรานะครับ ได้มีความมั่นคงทางอาหาร เริ่มตั้งแต่โครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นั่นคือโครงการทำมุยไส้เดือน แล้วก็ต่อยอดด้วยโครงการผักสวนครัวแล้วกินได้ ซึ่งจะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องกันทำให้ทุกครัวเรือนนะครับ มีการแบ่งปันในเรื่องของผักสวนครัว ลดรายจ่ายให้กับชุมชน และที่สำคัญนั่นคือสร้างความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับ เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืนครับ
โครงการของเราก็เป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้ดำเนินโครงการร่วมกันกับชุมชนมาแล้วนะคะ และทีนี้เนี่ยโครงการของเราก็เป็นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะ อย่างที่เห็นอยู่นะคะว่าก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย เป็นการนำวัสดุธรรมชาติที่อยู่โดยรอบมหาวิทยาลัยของเรานะคะ อย่างเช่นผักตบชวาค่ะ เราก็จะนำเอ่อวัสดุเหลือใช้ตรงนี้นะคะมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ก็จะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายนะคะ โดยเริ่มต้นจากการทำดอกไม้จันทน์นะคะ เป็น Product แรกนะคะ Product ที่ สอง ต่อยอดเป็นตัวพวงหรีดของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็คือการนำดอกกุหลาบมาทำเป็นตัวช่อดอกไม้ใช่ค่ะจำหน่ายในวันวาเลนไทน์หรือมอบในโอกาสพิเศษค่ะ
สำหรับบูธของเรานะคะก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าที่พิมพ์ผ้าจากวัสดุพวกธรรมชาตินะคะ เช่นใบไม้หรือดอกไม้ที่เราหาได้อยู่ทั่วไปนะคะ เช่นใบสากใบขี้เหล็ก ดอกกาลปะพฤกษ์อย่างเงี้ยนะคะ ผ้าที่ใช้ก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้าธรรมชาตินะคะ ผ้าพวกคอตตอนผ้าเลยอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม